กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็นำหลวงปู่ทวดนะครับสวยๆเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับที่สำคัญดูให้ชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มีบริการเก็บปลายทางแล้วนะครับผมปลายทางก็บวกห้าสิบบาทนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนี่นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดอ่าชุดนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหมดเลยนะครับพี่ๆนะครับอ่าหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้ฮะ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินี่ครับสวยนะครับ อ่าเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับ อ่าเตารีดเลี่ยมเงินมีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สองครับ สองพัน อ่าองค์ที่สองนะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับนี่ครับ มีคราบเบ้าเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผม นี่ฮะองค์ที่สองนะครับ อ่าสองพันนะอ่าสองพันห้าร้อยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดครับ อ่านี่ครับเนื้อว่านสวยนะครับเนื้อว่านนี่สวยมากเลยนะ เก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อว่านนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะครับเนื้อว่านเอาองค์ละ สองพัน นะครับนี่ครับ ดูให้ชอบนะครับผมองค์ที่หนึ่งครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ สองพัน บาทนะครับ อ่ะต่อไปองค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับพระสวยอยู่นะฮะนี่ฮะคราบน้ำว่านช้ำๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าส่องดูนี่มันมากนะครับน้ำว่านช้ำๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเอาองค์ละ สองพัน นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับนี่องค์ที่สองครับผม สองพัน บาทนะครับ <coughs> อ่าต่อไปองค์ที่สามครับองค์นี้ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับด้านหลังก็จะมีแร่แบบนี้เลยนะครับนี่ครับด้านหลังมีแร่แบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับ นี่องค์ที่องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับนี่องค์ที่สี่ครับ นี่ฮะองค์ที่สี่นะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับผมวันนี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆนะครับ สวยนะครับสวยมากเลยนี่องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับอันนี้องค์ที่ห้าครับ นะเลี่ยมเงินมีอยู่สิบองค์นะผมเอาองค์ละสองพันนะครับ เอาองค์ละสองพันบาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับผม อันนี้องค์ที่ห้านะครับผม ต่อไปองค์ที่หกครับต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกนี่ก็สวยนะครับองค์ที่หกนี่ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่หกนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับพี่ๆนะครับนี่องค์ที่เจ็ดครับผม เนื้อสวยทุกองค์นะครับเนื้อสวยทุกองค์นะครับนะครับ อ่ะนี่ครับผมอันนี้องค์ที่เจ็ดครับเอาองค์ละสองพันนะครับปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับอันนี้องค์ที่แปดครับผมองค์ที่แปดครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับผม องค์ที่เก้าครับผมนี่องค์ที่เก้าครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่สิบครับองค์ที่สิบนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเตารีดครับผมเตารีดนะฮะ เตารีดนี่เอาองค์ละแปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับเอาองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับ นี่องค์ที่หนึ่งครับนี่สวยนะครับมีคราบเบ้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ มีคราบเบ้าสวยๆแบบนี้ฮะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับเอาแปดร้อยครับผมองค์ที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองอ่าองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยคราบเบ้าสวยๆแบบนี้ฮะ อันนี้องค์ที่สองนะครับผม อ่าแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับองค์ที่สามนะครับ อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับมียาขัดแดงๆนะครับมียาขัดแดงๆนะครับองค์ที่สามครับผม องค์ที่สามนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ ก็องค์ละแปดร้อยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่องค์ที่สี่ครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับผมนี่องค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าเนื้อสวยๆมันๆแบบนี้ครับนี่องค์ที่ห้านะฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่หกครับนี่องค์ที่หก อันนี้เลี่ยมจับขอบเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเอาพันหนึ่งนะครับมีอยู่สององค์นะครับ องค์เลี่ยมจับขอบเงินนะครับ เอาองค์ละพันนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะฮะ พี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไป เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเลี่ยมกรอบเก่านะพิมพ์สองสี่เก้าเจ็ดมาฮะ นะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้อันนี้เอาองค์แปดร้อยนะครับสี่องค์แปดร้อยมีอยู่สี่องค์ในองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองครับ เลี่ยมกรอบเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบเก่านะครับผมอันนี้องค์ที่สามครับผม แล้วก็ต่อไปองค์ที่สี่ครับนี่ฮะ อยู่ในกรอบเก่าๆขมุกขมัวแบบนี้เลยนะครับเอาองค์ละแปดร้อยนะครับผมปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเตารีดนะครับเตารีดนะครับเนื้อทองเหลืองนะฮะนี่ครับเนื้อสวยๆเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้องค์ที่เท่าไหร่ ห้าอันนี้องค์ที่หกแล้วกันนะครับ องค์ที่หนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งเมื่อกี้มันเลี่ยมพลาสติกอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับเอาองค์แปดร้อยเหมือนกันนะครับองค์ที่หนึ่งครับจะได้ไม่หลงหมายเลขนะครับแปดร้อยบาทองค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองครับผม อันนี้องค์ที่สองครับ ต่อไปองค์ที่สามครับ เอาองค์แปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่อ่าองค์ที่สามนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับนี่ฮะ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์ครับนี่องค์ที่สี่ครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับอันนี้องค์ที่ห้าครับผม องค์ที่ห้านี่ก็สวยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่หกครับผม องค์ที่หกนะครับ นี่ฮะเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่หกนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดเป็นปั๊มซ้ำนะครับองค์ที่เจ็ดปั๊มซ้ำครับ สวยแบบนี้ฮะองค์ที่เจ็ดปั๊มซ้ำครับผม องค์ที่แปดครับต่อไปองค์ที่แปดนะครับพร้อมซ้ำครับ นะครับองค์ละแปดร้อยนะครับพี่ๆจะได้ชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ครับผม นี่องค์ที่เก้านะครับผมแปดร้อยบาทครับ ต่อไปองค์ที่สิบครับนี่องค์ที่สิบนะครับ องค์ละแปดร้อยนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผมต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหน้าอาปาเช่ครับนี่ เอาองค์ละแปดร้อยเหมือนกันนะครับนี่ครับคาบเบ้าสวยๆเดิมๆแบบนี้ฮะ นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับต่อไปองค์ที่สองนะครับ อันนี้ก็แปดร้อยนะครับผม ต่อไปองค์ที่สามครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ นี่องค์ที่สี่ครับผมศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผม อันนี้องค์ที่สี่ครับผม ต่อไปองค์ที่ห้าครับนี่องค์ที่ห้านะครับ สวยนะครับสวยนะครับสวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็เป็นนี่ครับ พิมพ์ทอจุดนะครับอันนี้พิมพ์ทอจุดปีศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดหรือศูนย์ห้านะครับไม่แน่ใจนะครับองค์นี้เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ นี่ครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญครับผม เหรียญนะครับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับเหรียญเลี่ยมเงินนะครับ สองพัน บาทรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แล้วก็มีเหรียญอันนี้รุ่น รุ่นสามนะครับกระไหลทองนะครับผม เหรียญรุ่นสามกระไหลทองนี้ก็เอา สองพัน นะครับผม สองพัน บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับนี่ครับเป็นรูปหล่อนะครับ ก้นลายเซ็นฐานบัวรอบครับผมอ่ะองค์นี้ก็เอา สองพัน แล้วกันนะครับ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับเตารีดนะครับอ่ะองค์นี้เลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินก็เอา สองพัน บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเป็นรูปหล่อรุ่นเบตงนะครับองค์นี้ก็เอา สองพัน นะครับ สองพัน นี่ครับผม เอา สองพัน บาทนะครับ ชอบทักไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้เนื้อว่านนะครับองค์นี้ก็เอา สองพัน แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนะครับผมเหรียญนี้เอาแปดร้อยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์กระไหลทองครับผมแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีพร้อมกล่องแบบนี้นะฮะปีศูนย์สี่นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ฮะ เหรียญสวยนะครับผม ศูนย์สี่หรือศูนย์แปดไม่แน่ใจ นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เนื้อว่านฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อว่านฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แปดร้อยนะครับผม แปดร้อย นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ครับพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กุมารทองเมืองพะเยาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ